นับไปก่อนไอ้ปลายคนเดียวที่เขาจะไปนับ มีเทียนหอม
ก็ไม่งั้นนะเสียค่าห้องเพิ่มอีกเยอะ เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะเราอะถามแม่แล้วแม่ คือถ้าเกิดคิดเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ยถ้าแกรอถึง5 โมงอะไม่ไหวนะโรงแรมที่โรงแรม มันมีรถเลยอะรถ
<laughs> เดินเพลิน
ไปด้วยกันไหมอ่ะ นี่สี่คน
กล้อง
ให้ทางไลน์นะ
มันมีไลน์กันแล้วเหรอวะ
ยัง
ไปหญิงไปพี่นะเธอ
เทียนเยอะมากโอ๊ย ดีไม่ตก เทียนเยอะมาก
หนูไม่ได้ทำทรงผมหยิกให้มันตั้งแต่แรกไงมันก็เลยไม่หยิก หนูโปะเป็นผมไว้
ดูเหมือนนิ่มเนอะ
ค่ะ มันตอนแรกมันก็จะเป็นน้ำมาก่อนแล้วก็พอมาใส่ในน้ำมันก็จะแข็งขึ้นพอแข็งขึ้นแล้วก็มาปะ
เหมือนที่ว่าเขาทำผักกาดปลอมนั่นไหม
จุ่มมาอีกทีแม่
หมดแล้วกลับต้องไปเอาไปแลกเทียนหอมแล้วใช่ไหม
โชคดีเลยเนี่ยเท้าทางกูเลย
พี่ก็อยู่ที่เดิมแล้วหนัง
ที่เดิมครับที่เดิม
สิงไม่ได้เพราะ
อืม มาเลย เดี๋ยวดีนะ มา มา ไปไหน เฮ้ยมันไม่กลัว
เอาหมาทิ้งซะแล้วมึง
แล้วก็ชานมเย็นคุณเบนค่ะ2 แก้ว
ชอบกินไหมอ่ะ
อ่ะ